สบายดีพี่น้อง ที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสานไกด์ .com ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตหมอลำมือนี้จะพาไปตามหาอดีต หางเครื่องอดีตนางเอก ก็ว่าได้ จะเป็นไผบ่ได้ นั่นก็คือเพ็ญนภาผ่องพรรณ จากอดีตหางเครื่อง คณะประมวลโชว์ค่าโต 35 บาท หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่สังกัดหมอลำคณะเพชรเสมา อำเภอบ้านเพนจังหวัดชัยภูมิก่อนจะย้ายมาสังกัดหมอลำคณะนกยูงทอง เป็นนางเอกแน่ เป็นแม่พญาแน่ เป็นนางร้ายแน่ หลังจากนั้นก็มาเป็น โตโกงสังกัดหมอลำคณะเพชรประพันธ์ เดินสายกับหมอลำหลายคณะ คณะหน่อยคณะใหญ่ถอดเนบ่ถอดเนก่อนจะย้ายมาสังกัดหมอลำคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราช อยู่สังกัดบ้านพักรัตนศิลป์10 กว่าปีเป็นหมอลำทำนองขอนแก่น ก่อนจะย้ายมาสังกัดหมอลำคณะใจเกินร้อยมือนี้ติดตามเรื่องราวชีวิตอดีตหางเครื่อง สู่ นางร้ายรุ่นใหญ่ ในมือนี้
อันนี้คือ พ่อกับแม่ก็เป็นหมอลำนะคะ
อ๋อจ้ะ
พ่อก็เป็นพระเอกแม่ก็เป็นนางเอก
พระเอกอยู่ไสจ้าบ้านอยู่ไส
บ้านอยู่อำเภอหนองเรือค่ะอำเภอหนองเรือ
หนองเรือขอนแก่นเนาะ
จ้าบ้านฟ้าเหลื่อมอำเภอหนองเรือ
อ๋อบ้านฟ้าเหลื่อมหนองเรือขอนแก่นคณะแรกที่เขาไปสังกัดเลยนี่คณะใดจ้ะ
จ้า คณะแรกๆนี่ไปหัดลำเพลิน
แม่นคณะไหน
คณะหกซีเอียวสมัยแต่แก่
ของซีเอลอยู่ใส่คณะนี่
คณะนี้อยู่ไอ้ บ้านป้าเสี่ยวอำเภอหนองเรือนั่นน่ะ
อ๋อ ครั้งแรกเลยในชีวิต คือได้เบิ่งคณะหมอลำคณะแรกคณะใดที่เขาเกิดมาฮู้ว่า
วัดหมอลำเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
คณะประมวลโชว์
ประมวลโชว์เคยได้ยินอยู่ในคณะ
จ้ะ แม่นคณะประมวลโชว์แล้วก็ไปเป็นหางเครื่องพร้อม
ไปเป็นหางเครื่องอยู่คณะประมวลโชว์
แม่น
คณะแรกคือประมวลโชว์เป็นบ่จ้ะ
แม่นจ้ะ
อยู่สมัยตะกี้หางเครื่องเข้าไปเป็น ค่าตัวหลายปานใดสมัยแรกๆ
สมัยตะกี้35 บาท
สมัย10 20 ปีก่อนเนาะ
จ้ะ
อ๋อ
35 บาทนี่คือหลายสุดแล้ว
อ๋อหลังจากประมวลโชว์เข้าไปใส่ต่อบัดเนี่ย
หลังจากประมวลโชว์ก็ ออกมาแล้วก็มา อยู่นำของไอ้ บ้านมาหลายค่ะมาอยู่ของไอ้ เพชรสีมา
เพชรเสมาเขาก็อยู่ชัยภูมินี่
จ้ะ จ้ะบ้านแท่นชัยภูมิ
อ๋อคณะเล็กคณะน้อยเนาะสมัยตะกี้เป็นบ่
จ้ะ แม่น
บานี้จังไหนคือเด็กเขามาสู่นกยูงทอง
ตอนนั้น คณะนกยูงทองนี่แต่กี้ไอ้บานชื่นพลาผลวะเป็นนางเอกบัดนี้เพิ่นติดธุระอิหยังบุก็เลยบ่มีผู้ใดลำให้เพิ่นเพิ่นก็เลยมาทางพี่ก็พอดีกับว่างพอดีช่วงนั้นเป็นแม่ลูกอ่อน
เออ
เป็นลูกได้ลูกน้อย
อ๋อ
บัดนี้ก็เลยตัดสินใจไปซอยเพิ่น
มาซอยเพิ่น
จ้า
คณะแรกที่เขาเป็นนางเอก อยู่คณะใด
คณะที่เป็นนางเอกนี่
คณะไหนว่าปกติเขาเป็นแดนเซอร์อยู่เป็นบ่
จ้า
แล้วจังได๋คือได้ผันตัวเองไปเป็นนางเอกจังซี่นะเห็นแววเห็นความสามารถในการร้องการรำจังใดจังซี่แหม จังได๋มาเป็นนางเอกคณะแรก
เอา คือบ่จำบัดนี้ <laughs> มาสิคันผู้ใดขาดนี่ก็มักจับใส่จับใส่โลดน่ะนะ
อ๋อสมัยตะกี้ว่าเถาะ
จ้าแม่นที่แรกๆนี่คือเป็นแม่พญาก่อนเลย
อ๋อ
แม่พญา
ปานสมัยนกยูงทองบอกถึงนกยูงทองแล้วพอคนสิรู้จักคณะนกยูงทอง
จ้า
ไปเป็นนางเอกกันมาจ้ะ
จ้า
ลำเรื่องใดที่เขาลำสมัยนั้น
ตอนนั้นเรื่องสาวไต้หวัน
อ๋อดังเด้
จ้าสาวไต้หวัน
ลำเลยดังดัง ตอนนั้นเป็นไอ้รัชดาพลผลอยู่บ่อยุ่นกันบ่
บ่ค่ะ
เขามาหลังหรือมาก่อน
แกไปอยู่ก่อน
ไปอยู่ก่อน
แต่ว่าอีแกได้ออกบัดนี้ก็เลยบ่มีผู้ลำก็เลยได้เข้าไป
อ๋อ เขาไปอยู่นกยูงทองโดนวันใด
2 ปีนี่ล่ะประมาณ2
2ปีหลัง สอง หลังจากนกยูงทองแล้วเขาไปไสต่อบัดนี้ไปอยู่คณะใด
ออกจากนกยูงทอง กับ เอามาผันผวนแต่เทิงไปไอ้ คณะเพชรประพันธ์
อ๋อเพชรประพันธ์เอ้ยคณะนี้ก็ได้เบิ่งคือกันเพชรประพันธ์
เพชรประพันธ์ ไปเป็นแม่นางเอกนะ
ไปเป็นนางเอกอยู่หันแม่นบ่
จ้ะเป็นตัวโกง
อ๋อหลังจากเพชรประพันธ์แล้วอันเพชรประพันธ์นี่หมอลำขอนแก่นได้เนาะ
จ้าหมอลำขอนแก่น
หลังจากเพชรประพันธ์แล้วไปไสต่อบัดนี้
เพชรประพันธ์แล้วก็ กลับขึ้นมา มันสิมีอันของพ่อใหญ่พวกพ่อใหญ่ใหญ่หน้าย่านหมู่เนี่ย
เออ
ตะกี้มันสิเป็นเทพประสิทธิ์ศิลป์ ไอ้ใหญ่หน้าย่านแล้วก็ ของไอ้ชุมแพคอมพิวเตอร์ คณะใดที่ถอดไปคือเป็นหมอลำสามปีบางทีนะ
อ๋อ หมายถึงว่าเขาเป็นหมอลำถอด
จ้า
อ่ะเขาเจ้าเอิ้นไปคณะใดกับไปเป็นบ่ในยุคนั้นบ้านถอก่อนสิมาปักหลักก็รัตนศิลป์แม่นบ่
จ้าแมน แมนค่ะ แมนค่ะ
รัตนศิลป์คือยุคหลังแม่นบ่ยุคหลัง
จ้า แมน
อ๋อในช่วงที่เขามารัตนศิลป์บัดเนี่ย
10 ปีแล้วเนี่ย
10 ปี
แมน
ป๊าดแต่พ.ศ. เท่าใดคือได้ จำได้บ่
มันก็จำอะไรไง
โดนเนาะ
ตอนนั้นนี่สิลำอยู่นำมันทุ่งวังแก้ว ลูกทุ่งวังแก้วคณะหมอลำน้อย
ผมว่าแก้วก่อน อ๋อมาลำน้อยก่
จ้า
อนสิมาอยู่รัตนศิลป์บัดเถาะก็คืออยู่หลายคณะวนไปวนมาอยู่หันแม่นบ่
แมนแมน จ้า แมน
อ๋อ
แล้วก็จังมีน้องชายได้โอดน่ะโอดอันนั้นน่ะพระเอกน่ะ
โอ๊ตอนันต์
จ้าพระเอกคนนั้นตะกี้แกเล่นอยู่นำรัตนศิลป์
เออ
บัดนี้แกก็เลยว่าเอื้อยจะมาอยู่นำตุข่อยบ่พะนะ
อ๋อ
เอามันเป็นได้ล่ะพวกเอื้อยคือจังกินเหล้าลำสมัยตะกี้กินเหล้าลำเด้
อ๋อบ่
แม่น กินเหล้าลำ
ถ้าบ่กินกันรับบ่ได้สิบ่
ว่าแม่นมันเป็นจั่งใดบ่เพราะว่าสมัยตะกี้มันเป็นอันมันเป็นได้อบต.ไหมกำนันไหมหยังเขามักเห่อหมอลำมันว่าต้องเข้ามาเลี้ยงหมอลำต้องนั่นจังซี่นะ เอาล่ะ วันนี้ก็เลยว่าเอ้า คันบักลาว่านั่นคล้ายๆเอื้อยก็สิไปอยู่เพิ่นสิรับได้บ่ล่ะก็เลยเว้าให้หัวหน้าเพิ่นฟังเหมือนล่ะรัตนศิลป์น่ะว่าเคยกินเหล้าหยังเพิ่นก็เลยว่าสิบ่ปรับตัวได้ตินั่นน่ะก็เลยพยายามเทิงลูกก็ใหญ่แล้ว ตอนนั้นลูกสิเข้ามาเรียนมหาลัยแล้วสิเข้ามาทางในแล้ว นั่นล่ะ เริ่มนั่นแล้วนั่นล่ะก็เลยมาอยู่รัตนศิลป์นี่โดนกว่าหมู่ที่สุดเลย
โดนในสุดเป็นบ่ 10 กว่าปีถือว่าโดนเด้
แม่น แม่นโดน
เพราะว่าอยู่บ้านเคยจากรัตนศิลป์ไปสองเทื่อ สมัยปี52กับปีมังหัน60มังหัน
อา
ผมว่าศูนย์กัน แม่ก็ได้ไปเด้อยู่หนองเรือยโสธรเนาะบ้านเจ้าของนี่ล่ะไปก็ได้เบิ่งอยู่
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มาในรัตนศิลป์เขาได้รับเรื่องแน่ๆแล้วก็เขามาเป็นอหย่างแน่ในบทบาทในการแสดง
ไปปีแรกนี่สิลำเลียงสวรรค์บันดาล
เออเออ
สวรรค์บันดาลบ่เท่าใดบัดนี้ก็เลย เพิ่นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแรงอิหยังก็ล่ะที่อั่นนวลชวีน่ะแหม
เออเออ
มันเลียงอิหยังล่ะหลงจั่งซี้ล่ะหลงเรื่องมันเลียงคล้ายๆกันมัน
เออมันหลายเนาะ รัตนศิลป์
เรื่องนั้นก็เป็นนางเอก เรื่องสวรรค์บันดาลนี่ให้เป็นแม่ตัวโกง เป็นป้าลูกโกงมันเนาะ
อ๋อ
แล้วก็มาเรื่อง เอาอิหยังเนี่ยโชคชะตาฟ้าลิขิต
เออเออ
เป็นนางเดือนหั้นแล้วก็มาเรื่องอ๋อมาหลายแท้
หลายเนาะ10 กว่าปีบ่หน่อยเด้10
<laughs>
กว่าปีหลายประสบการณ์ในวงการหมอลำมาว่ามันสิถึง30บ่30บ่
หลาย แม่น อันไหนคะไอ้
ที่อยู่ในวงการหมอลำตั้งแต่ก้าวเข้ามาเป็นแดนเซอร์จนมาฮอดปัจจุบันนี่
ตั้งแต่ออกโรงเรียนป.6 พู้น
ป.6 เป็นแดนเซอร์ ปัจจุบันนี่ก็
น้อยๆจะว่าเพิ่นมัดยางเอายางยุ่มเอาชุดหางเครื่องสมัย
น้อย เออ ในชุดมัดซ้ายมัดขวาจุ่มบ่มัดจุ่มบ่
ผู้น้อย
อ๋อ
อา
30 กว่าปีมอที่อยู่ในวงการหมอลำมา
จ้ะ จ้ะประมาณ
ถือว่าโดดผ่านมาหลายคณะ คณะหน่อยคณะใหญ่
แม่นค่ะ
แล้วเอามาถึงรัตนศิลป์เนาะรัตนศิลป์ถ้าเขามาเป็นทั้งเป็นโตโกงเป็นนางเอกเป็นแม่พญา
จ้ะทุกอย่างเลยเบ็ดเสร็จ
บทบาทใดที่เฮามักที่สุดแล้วมันถือกับ character เฮา
มันสบายๆก็บทตัวโกง
โตโกงคือบุคลิกเขาแบบนี้แม่นบ่เพราะว่าเคยเห็นในบทบาทโตโกงตอนอยู่รัตนศิลป์ก็เห็น
แม่นค่ะ แม่น อา ค่ะ
จังซี่นะ
เป็นคุณหญิงอิมาดเนี่ยคือเต็มโตเลยว่าซั่นเถาะคือพ่อนั่นว่าซั่นเถาะนี่ล่ะ
นอกจากลำทำนองขอนแก่นแล้วทำนองอื่นลำได้บ่
ทำนองอื่นก็บ่ทันได้เคยแต่เคยแต่ลำเพลินนั่นล่ะ
ลำเพลินแม่นบ่
จ้ะ
อันใดระหว่างขอนแก่นกับลำเพลินอันใดยากกว่ากันในการลำการหัดลำ
แต่กี้ก็ลำเพลินพู้นแหล้วแนวบ่เคยว่า
เอาบ่ลำเพลินอันตอนที่ไปอยู่คณะนกยูงทองเป็นลำเพลินที่ลำขอนแก่น
มันสิเป็นลำกึ่งกลาง
เอาบ่เป็นจังไดเว้าสู่ฟัง
มันสิเป็นลำแบบ สิคือขอนแก่นแต่บ่
บ่บานบ่บ่บานบ่
แม่น
บ่บานเครื่องสิบ่
แม่น
สิขอนแก่นกับบ่ขอนแก่นสิลำเพลินกับบ่ลำเพลินจังซี่บ่
แม่น มันสิเป็นระหว่างชุมแพขอนแก่น
อ๋อ
มันสิเป็น อันนั้นกัน
เอาระหว่างหมอลำชุมแพหมอลำขอนสมัยแต่ก่อนเนี่ยหมอลำชุมแพดังเด้
แม่น
ดังแฮงหลาย
แม่น
กับ หมอลำขอนแก่นหรือว่า ความแตกต่างกันมันอยู่หม้องใดระหว่างทำนองบ่หรือว่าจั่งใด
ทำนองแต่ของชุมแพมันสิเป็น เขาสิเอิ้นว่าลำก่อนหกก่อนหกก่อนเจ็ด คือมันขอนแก่นนี่สิเป็นก่อนแปดก่อนงั้นอีหยังสิมันสิยาวกว่ากันแล้วมันเอื้อนการเอื้อนก็ยาวกว่ากัน
เออๆๆ อ๋อการเอื้อนกันเขาเจ้าแต่งก่อนลำมาเนาะ
แม่น
อันจำได้บ่
สั้นแต่ว่ายาว
จำได้บ่ว่าขอนอันระหว่างชุมแพลำแบบใดมีตัวอย่างแบบน้อยๆให้ฟังได้บ่ว่า
ชุมแพ อ้าวเดี๋ยว
พอจำได้บ่สมัยแต่กี้ รื้อฟื้นความหลังลองเบิ่ง
ผู้ฟังเอ้ยเพิ่นว่าเป็นสาวจอย เห็นใบหั่งใบกอยยามลมตองมาเป็นแวนมันสิไปจังซี่มันเนาะ
อ๋อเป็นแบบนี้บัดนกยูงทองต่างหากบ่
แม่น
นกยูงทอง ลำยากบ่
น กยูงทองนี่ลำยากเป็นกำกึ่ง
ลูก เอื้อนหลายบ่หรือว่าจั่งใด
มัน จังอีหยังล่ะ
หรือว่าลำโปกๆไปโลด
บ่แม่น อันมันก็เดี๋ยวจำได้แต่ก่อนโศกอะนะ
เออบ่เป็นหยังลองเอาเป็นตัวอย่างให้คนฟังเพราะว่าบางคนก็บ่รู้จักเนาะ
แทบสิเป็นลมสิ้นหูได้ยินผัวมา ว่า แทบบ่เสือใน สายตา ผัวนี้มาเอาแม่น้อยอ่อยได้กะบอกคืนมันสิเอื้อนมันสิเป็นหวานกว่ากัน
เอื้อนหลายบ่หวานกว่ากันบ่
แม่น
ชุมแพนกยูงทองรัตนสินอันใดหวาน ความแตกต่าง
อันของรัตนศิลป์นี่ที่ว่าไปเป็นคำบ่ไปง่ายๆรัตนศิลป์มัน
เอาลองรัตนสินบัดนี้เอา
พวกพี่น้องไอ้ซิมรถบทก่อนสุนทรหวานอาจารย์ไพแต่งเติมเสริมไว้ เกิดปัจจัยแรงกาศรัทธาความเสื่อเพิ่นอาจารย์เป็นผู้คนเขียนเรื่องให้เฮียงฟัง มันสิเป็น
อ๋อแต่ว่าที่ฟังมาสามทำนองนี่ม่วนม่วนทุกทำนองเด้ม่วนม่วนทุกวาดเด้บ่ว่าสิเป็นทั้งชุมแพหรือว่านกยูงทองหรือว่ารัตนสิน
มันสิบ่คือกัน จ้ะ จ้ะ
มันเห็นความแตกต่างในการเอื้อนคำการร้อง
จ้ะ
แล้วก็วรรคการเว้นวรรคเนาะบาดนี้ รัตนสินมาสู่ใจเกินร้อยปัจจุบันนี่วงใจเกินร้อยเพิ่นเอาทำเพิ่นจำเอาทำนองผู้ใดมาหรือว่าหรือเพราะว่าหมอลำมันมาแต่หลายหม้องเดะเพิ่นมีทำนองของเพิ่นบ่
เอาทำนองของ คันเว้าไปแล้วคือของรัตนศิลป์เลย
อาจารย์ อ๋อ
เพราะว่าผู้แต่งก่อนลำนี่ โครงเรื่องมันหัวหน้าเป็นผ
เออู้
เขียนแต่ว่าผู้แต่งผู้นั้นนี่แม่นอาจารย์สายฝน
แต่งก่อนอ๋อแต่งก่อนลำเออๆอ๋ออาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์เคยอยู่รัตนศิลป์มาก่อน
มนต์สวรรค์นี่เคยอยู่รัตนศิลป์มาก่อน แม่นค่ะ
เพิ่นเลยจำเอาทำนองนั้นแต่ว่าอาจจะประยุกต์เพิ่นว่าอาจจะบ่ถึงคำบ่ถึงแบบว่ารัตนศิลป์จ๋าเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ จ้าจ้า แม่นค่ะ
อ๋อ
ก็บ่ถึงกับหมดมันเนาะ
เอาบาดนี้สามทำนองเลย ชุมแพรัตนสินแล้วก็นกยูงทอง เขามักทำนองใดว่าแล้วเขาถูกแบบว่าเว้าง่ายลำง่ายหรือว่ามันถูกกับบุคลิกของเรา
ถ้าลำง่ายกับนั่นนี่จะเป็นของชุมแพ
ชุมแพแม่นบ่ลำง่ายกว่า
แม่นแม่นค่ะ
แต่ว่ากับมวนทุกทำนองได้ฟังมาได้มวนทุกสังวาสวาดเนาะ บ่จะเป็นชุมแพนกยุงทองหรือว่ารัตนสิน
จ้ะ
บาดนี้จังใดคือได้ย้ายเข้าสู่หมอลำใจเกินร้อยทั้งๆที่เป็นหมอลำ น้องใหม่ในวงการเด้
โอ้ อันนี้ หัวหน้าเพิ่นก็ว่าเนาะเพิ่นก็ว่า ถ้ามีทางใหม่ก็ให้ไป แบบว่าเพิ่นสิขอปั้นเอา
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่เพราะว่ารุ่นนี้มันเฒ่าแล้ว เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะ มันก็เลยบอกว่าถ้ามีคณะใดที่ อยากเอาพี่เพ็ญหรือเพิ่นนั่นก็ให้พี่เพ็ญไปนำเพิ่นโลดเด้อ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
เลยตัดสินใจมาอยู่กับใจเกินร้อยเนาะ
ก็บ่ทันได้ตัดสินใจเพราะหัวหน้าเพิ่นโทรไปก็เลยถามว่าเอาหัวหน้าสิบ่ตีหมอลำเฒ่าติ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยว่าบ่ตีครับผมบ่ได้เอามาเป็นนางเอกผมสิเอามาเป็นโตแบบโตแม่คือโตอิหยังจั่งซี้น่ะ
แม่พญาว่าตอนได้รับเรื่องวันก่อน
จ้า จ้าบัดนี้ก็เลยได้เป็นปีนี้ก็เลยได้เป็นแม่นมหมูหงาก็เป็น
อ๋อ
นั่นไปเลย
บาดนี้ละจังรัตนสินมาสู่ใจเกินร้อยบทบาทในการแสดงเขาเปลี่ยนไปบ่หรือว่าจังได
ก็ คล้ายๆกัน
บ่เปลี่ยนแปลง
แต่ว่าก็เปลี่ยนแบบว่าแต่กี้มันสิมักสิได้เป็นเจ้าเป็นหยังเนาะ
อ๋อ
อันนี้มันสิล
คือ เออๆ
ดลงมามาเป็นคนใช้แล้ว
คือสมัยตะกี้เนี่ยรัตนสินสิลำเรื่องเกี่ยวกับจักรๆวงศ์ๆเนาะเกี่ยวกับกษัตริย์เนาะ
แม่นจ้ะ แม่นค่ะ
บาดนี้พอมาใจเกินร้อยนี่สิเปลี่ยนไปแม่นบ่
ค่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนจากพญาลงมาอยู่เป็นขี้ข้า <laughs>
เป็นชาวบ้านวิถีชาวบ้านแม่นบ่ <laughs> โอ้นี่อยู่ในวงการหมอลำมา30กว่าปีถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเด้ สำหรับแม่เพ็ญเนาะ
ค่ะ
ถือว่าแล้วก็เก่งพร้อมเด้บทบาทในการแสดง
โอ้ขอบคุณ
บ่ว่าจะเป็นนางเอกแม่พญาหรือว่าโตโกงบทบาทใดที่เราถูกใจก็คือบทบาทตัวโกงแม่นบ่มันเล่นอันใดนางเอกกับตัวโกงมันอันใดมันเล่นยากกว่ากัน
ค่ะ นางเอกมันเป็น อัน ดัดจริตมันเป็นแบบต้องอ่อนหวานต้อง
อ๋อ ต้องอ่อนหวาน
ต้อง
เออๆๆอืมเพราะมันเป็นตัวโกงเพราะมันโผงผางแม่นบ่บุคลิกแบบ
สินะ มันแบบใดก็ได้จังซี่น่ะ
เล่นได้ก็ได้แม่นบ่
แบบใดก็ได้สิเบ๊สิเอ้ยหยังก็ได้แบบเว้าอิหยังก็โผงผางไปแบบง่ายๆ
อื มอืมๆก็เลยเป็นบุคลิกเขาแบบนี้
จ้ะ
แม่นบ่ผู้ใดสอนแต่งหน้าให้ แต่งหน้าสมัยตะกี้แต่งเอาเอง
แต่งเอาเอง แต่งเอาเองตามกะเรื่องกะราวเท่านี้ก็ยังแต่งบ่เป็น คือเก่าอยู่
ก็งามอยู่
ถ้า ถ่ายไปเบิ่งกับอันเก่าๆเนี่ยสิคือเก่าคือกันคือเก่าเลยบ่แตกต่าง
<laughs>
แต่ว่าหั้นสิเฒ่ากว่าเก่าแล้ว
ซุมื้อนี้หลายปานใดอายุ
49 ปี
อ๋อ ก็ถือว่าอยู่ในวงการมาโดนเนาะ ตั้งแต่
<laughs>
10กว่าปี30กว่าปีถือว่า30กว่าปีถือว่าโดนเดะเนาะตั้งแต่เป็นหางเครื่องสมัยตะกี้เนาะสมัยหางเครื่องตะกี้เขาเจ้านับแบบใด1 2 3
ว้ายแม่น นับ นับแปดนับหก เพราะสมัยตะกี้มันสิเป็นว้ายเต้นแต่อย่างหัวคือหยัง
บ่
เต้นเดี๋ยวแบบ ยกยกไปจังซี่ <laughs> อันย่ำนั้นดีดขาบอกๆนั่นแหละหมุนคันหมุนจังซี่ก็ต้อง
อืมแล้วก็หมุนจั่งซี้บ่ อ๋อ อ๋อยกมือขึ้นพร้อมบ่
พร้อม เออกลับมาจากอะ
อ๋อ
<laughs> โอ้แต่สมัย
สมัยตะกี้เนาะ
ดึกดำบรรพ์ สมัยตะกี้ สมัยตะกี้เด็กน้อยบ่ใครเที่ยวอ่ะ
อืม
อีหลีบ่ใครเที่ยวบ่ใครเบิ่งเท่าใด เบิ่งหมอลำน่ะ ไปก็ไปนอนซื่อๆบ่มีหน้ามึนจั่งซี้
อ๋อ บ่
แม่น บ่คือซุมื้อนี้อะนะ
เว้าถึงสมัยตะกี้หมอลำสมัยตะกี้กับซุมื้อนี้มันต่างกันจั่งใดหน้าเวทีที่แม่ไปลำบ้านนั้นบ้านนี้บรรยากาศ
สมัยแต่กี้นี่ผู้เฒ่าฟังลำนี่สิฟังเป็นเรื่องเป็นราวนั่งฟังอีหลีไห้นำพร้อม ยามสมมุติว่าเขา ผัวมีเมียน้อยรึไล่ออกจากเวียงจากวังอิหยังซี้มาอยู่นำแม่อิหยังเพิ่นสิอินแรงว่าเถาะแม่นแม่นตั้งท่าเบิ่งฟังอีหลี
เคี่ยวหมากตำหมากฟังลำแล้วก็ ถ้าว่าเบิ่งปูสาดเบิ่งกันสมัยตะกี้
แล้วลำก็ลำแบบ ฉากหนึ่งนี่ให้ว่าโอ้หลายกลอนแม่นหลายกลอน
เป็นชั่วโมงแม่นบ่ อ๋อบ่มีเต้ยคือซุมื้อนี้เนาะ
คันเต้ยก็เป็นเดินเป็นอันนั้นไป
อะเดินกลอนมันเถาะ
นี่เป็นอดีตรักดนตรีแล้วแต่มันสิแล่นนำก้น
อ๋อสมัยตะกี้บ่
<laughs> หมอลำคือหนีจากแม่น <laughs> มันสิบ่ได้โป่งๆเปงบ่ได้ถ่ายจังหวะจั่งซี้เดะขึ้นเลย
อ๋อ อ๋อ
พอลำจบปั๊บไปกล่าวนามอิหยังเรียบร้อยแล้วปิดฉากปั๊บแล้วก็อดีตรักนักลำประจำจิตขึ้นโลด
ลำเดินมันเถาะสมัย
ดีดีสมัยแต่กี้ผู้เฒ่าเบิ่งหมอลำดีบ่นั่นส่วนมากสิบ่มีวัยรุ่นเท่าใดเดะบ่มีวัยรุ่นเลยล่ะ หั้นล่ะมันสิบ่คือซุมื้อซุมื้อจักแม่นอิหยังผู้เฒ่าบ่กล้ามาเบิ่งย้านเด็กน้อยตีกัน เพิ่นคำเพิ่นว่ามัน
เออๆ
นอกจากสิมักอีหลีอีหลีเพิ่นสิไปนั่งอยู่กลางๆนั่นแหล้วจั่งซี้
แล้ว จังหวัดใดตำบลใดที่เราไปแล้วคนแบบปูสาดเบิ่งเรียบเรียบเรียบร้อยแบบบ่ลุกจักเทื่ออยู่จะว่าแจ้งโคโลจะว่าเต้ยลา
ชัยภูมิเนี่ยฟังหมอลำดี
เออบ่สมัยตะกี้มันเถาะ
แม่น จ้ะ
แล้วโซนทางอื่นเด้แม่
ส่วนทางอื่น โอ๊ยส่วนมากฟังดีหมดสมัยแต่กี้ว่าเถาะ
เออๆ
เพราะว่ามันเป็นหมอลำฮ้านได้นั่นเนาะ
อันนี้อยู่สมัยตะกี้สมัยฮ้านต้นบักพร้าวบ่
ฮ้านอยู่วัด แม่นเอาอัน
เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด
ฮ้านหมอลำเรานี่แหมเฮ็ดคือจั่งเรือนคือจั่งนั้นมันสิมีซานออกมาแล้วบัดนี้ ทางข้างจั่งซี้เพิ่นสิเอาใบบักพร้าวไปโพะทางข้างบ่ให้คนนั้นนั่งจั่งซี้ล่ะ มาหาส่องเบิ่งหีหมอลำพู้นตั่ว <laughs> มีอยู่แต่ว่าเขาบ่หน้ามึนคือซุมื้อเขาบ่นั่น
<laughs> ยุคสมัยหมอลำฉากตะกี้เป็นจั่งใดเว้าสู่ฟังแหน่เว้าสู่ฟัง
แม่น หมอลำฉาก
สมัยตะกี้เราต้องเราเบิ่งบรรยากาศผู้ใดเป็นผู้ซักหรือจั่งใดแต่ละเรื่องละเรื่อง
มันสิมีสองคนสองคนนั่งทางข้างลางเที่ยก็นอนหลับได้ปลุกเอาลืมดึงฉาก <laughs> กับหมอแคนสินั่งอยู่ข้างผ้าฉากตลอด
อ๋อ อ๋อ แล้วตอนที่เขามาอยู่รัตนศิลป์เอ๊ยตอน <laughs> ตอนที่ไปอยู่นกยูงทองตอนนั้นยังเป็นฉากหรือว่าบ่มีแล้ว
มีฉากอยู่ มีฉากอยู่เดะตอน
มีฉากของนกยูงทองบั่นเถาะ
แม่น แม่น
รัตนศิลป์เด้
ของรัตนศิลป์นี่มาตอนนั้นก็ ตอนนั้นมีฉากบ่น้อ หมดยุคฉาก
เบิดยุคฉากแม่นบ่ที่เขามาก็จะมาแม่เขามารัตนศิลป์นี่ยุคหลังแล้วแม่นบ่พ.ศ.
แม่น แม่น แม่น
50 กว่าบ่หรือว่า 40
หมดยุคฉากแล้วเพิ่นก็เอามาแปลใหม่อีกอยู่ช่วงหนึ่งอยู่คราวหนึ่งแล้วบัดนี้ก็เซาอีกเซา
เออๆ อื หมอลำสมัยตะกี้ไปลำนี่ลำบากบ่ความลำบาก
ลำบากมันมีแต่รถสองแถวเนาะ
นั่งไปนำกันเบิดแม่นบ่ทั้งนักดนตรีทั้งแดนเซอร์ทั้งเอิ้นว่าหางเครื่องเนาะ
นั่งแม่น แม่นนั่ง หั่นล่ะจ้ะหางเครื่องนั่งนำกันหมดแหย่กันอยู่นั่งนำร่องกลางหมู่นี่บัดนี้ก็เอาผ้าขาวม้าแขวนใส่หม้องนั้นบัดนี้เอาหัวสุบนอนจั่งซี้
อ๋อ อ๋อ
ฟัดต้องแหวงต้องไว้นำน้ำ
มันคือยังอันแขนอูนี่บ่แต่ว่าเอาหัวนอนแม่นบ่ยามขากลับขาไปแม่นบ่
แม่น แม่นแม่น จ้ะแม่น
มันหลายคนเนาะ
อา
อ๋อ
ก็อยากหัวคือหยังถูกแต่เฮาลงมาคือกัน
อันถามแบบอีกสมัยเป็นนางเอกค่าตัวที่เป็นหมอลำเลยบ่เป็นหางเครื่องตอนนั้นมันขยับขึ้นมาแล้วเป็นจั่งใด
แต่กี้ตอนเป็นหมอลำนี่คือมันได้300
300แม่นบ่
แม่น
เว้าย้อนกลับไปบัดนี้ผู้ใดหัดลำให้พ่อแม่หรือที่ว่าเป็นพ่อ
หัดลำนี่คือ แม่ยายทองใบเพิ่นสิเป็นหมู่กันกับแม่
อ๋ออยู่บ้านมันบ่
จ้า ผู้เป่าแคนก็แม่นแฟนเลาผัวเลา
เออ
พ่อตาจันเภานั่นล่ะผู้หัดลำเพิ่นเคยเป็นศิษย์ของ อินตาไทยราช
อ๋อ
ศิษย์รุ่นแรกพู้น
เออ
รุ่นตั้งแต่
แต่กี้บัด
แม่น แล้วบ่คิดบ่ฝันหยังว่าปานว่าชักจูงมา
อ้อ
อีพ่อถือเลาสิมักถามว่า อันบ้านฟ้าเหลี่ยมนี่อันพ่อรู้จักอยู่เดะล่ะหมอลำแต่กี้พวกพี่บัวภาพวกพี่ทองใบพี่หนูหยังเพิ่นถามก็เลยว่าบัวภาแม่หนูนี่ล่ะพ่อเลยว่าจั่งซี้อ้าวลูกเอ้ยมาจุดไต้ตำตอแท้สิแม่นแม่โตเนาะสั่งมาเลาสิว่า
อ๋อ
จั่งซี้น่ะ
ว่าลอดลากเข้ามาในวงการหมอลำได้เนาะตลอด30กว่าปีจากหางเครื่องจะมาเป็นหมอลำจะมาเป็นแม่พญาแล้ว
จ้า จ้า
โอ้ขอบคุณหลายๆอีกรอบสอง
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ